อยากเป็นอยู่ดิปลาเนี่ยคือปลาหน่อย
มื้อนี้มาเบิ่ง มาเบิ่งไอ้ วิธีเอาเนื้อปลาตองกายออก ออกออกจากโตออกจากหนังเนี่ยเนาะ
เจ้าไหน
ที่โอ้ออกออกจากเพิดออกจากหนังก่อน
ออกจากหนังออก
ออกจากกระดูก
จากดู
อืม นี่ครับปลาตองกายบักใหญ่เลยตัวนี้ เออขูดขูดซีนปลาตองกายนี่ครับวิธีการ เอาเอาซีนออกเอาเนื้อออก ลาบ นี่ เถียเคลื่อนเถียหนังติ
เสียหนังก่อน
โอ้เถียเนื้อออก
เสียเนื้อออก
เถียเนื้อออกให้มันเหลียตั้งแต่ ปลาตองกายครับ บิ๊กบิ๊กครับปลามูนปลามูน สดสดครับ
ทดได้เนาะ
อืม
เอาว่าละมี ก็
ปลาตองกายครับ หากินยาก เพราะว่ามันอยู่ในน้ำ
มันปลายังอยู่ในโคกขึ้นคนนี้เลยมีแต่ปลาตรงกูเหรออยู่ในโคก
ไอ้ปลาตองโกก็อยู่ในน้ำในน้ำน้ำมันคือกันเนาะ
นี่นะ
อืม นี่ เอามีดเถียออกก่อน
มีขี้มปะ
จะเอาครีมมาให้ลุงดีในเร็ว
ข้าคนละครับ
ลุงลีลุงลีสิดึงเร็วไป
ข้าข้าข้าคนละคันดึงดึง ตัวใหญ่ได้ตัวนั้นมัน
อู้นตัวใหญ่ครับตัวใหญ่ตัวบักใหญ่เลยนี่
มันเป็น มันไม่ได้สามสี่โลมาเลย
อืม
ใหญ่ได้มันตัวน้อยได้
เนี่ย ปลาตองกายอ่ะวิธีเอา
เนี่ยมันอ่อนน้อยได้นี่เนี่ยนี่กินหกสิบคนทั้งหมดได้นี่เอานั่นเยอะ
เพราะว่าคนละคำมันบ่
อืมมันน้อยได้นี่ แปลว่าแปลว่ามันน้อยมันมันมันน้อยได้นี่
นี่ครับวิธีการ
มันมันมัน
พูดอ่ะเอามาโชว์เบิ่งเบิ่งโชว์เบิ่งตัวใหญ่ปานไหนยกขึ้นโชว์นี่โตเดียวนี่ แพ้ออกแล้วเด้นี่ นี่ตัดหัวแล้วนี่ประมาณ
ประมาณ ประมาณ ประมาณสามโลได้ครับ
สองโลประมาณสองโล
ตัวโลมันตัวนี้
ตัวนี้โอ้ใหญ่คัก ตองกายครับ เสียใหญ่ทั้ง ชุมพลบุรี เอามาให้กินครับ เพิ่นไปเอาปลามูนมา เออนี่เทียเทียเนื้อออกนี่นี่แบ่งครึ่งแล้ว เพิ่นสิเอาอัน
เอาเมียออกจากหนัง
อ้วนเอาครีมมาให้ลุงหลีเร็วครีมมาดึงหนังออก
หนังหมดแล้ว
นี่เบิ่ง โอ้ยเนื้อหลายเติบอยู่เด้นี่
นี่เคยน้อยเนาะ
นี่ครีม ครีมดึงออก มันค่อยง่ายเออนี่เทียเอามีเอามีดเทียบ่นี่บ่แม่นซ้อน
บ่เจ้าเจ้าเจ้าทอดอยู่มันอยู่กับมันห้นามันหนามันใหญ่มันหนา
โอ อันนี้มันหนามันหนามีดมีดเอามีด เทียออกก่อน
มันน้อยเดียวตัวเนี้ยมันเป็นเป็นโลนะนี่นะโลกลัวมันนะนี่ตัวเนี้ยซื้อเนี่ย
อืมตัวใหญ่ครับ
บ่น้อยเด้
ตัวนี้ประมาณสองโลครับ พอดีไป เยี่ยม สมัครพรรคพวกเสียใหญ่ทางชุมพลเอามาให้มีแต่ตัวใหญ่ เพิ่นไปหาปลามุ่นหมานซั่นแหล้ว นี่ครับ ซ่อนขูด สูตรค้อนซ่อนขูด <laughs>
อืม งานขุดตัว
นี่ครับขูดออกปั๊บมันสิเหลือแต่หนัง
เนี่ยหนังหนังทอด
บัดนี้ เหลือแต่ภาพยนตร์มัน เออบัดนี้เอาไปเอาไปทอด
ทอด
เป็นกับแกล้มอย่างดี
ใช่
นี่
เก็บอย่างดี
ปลาตองกายครับ
เดี๋ยวกี้มันเคยมีดอกปลาตัวกายนี่มีแต่ปลาตัวน้อยธรรมดา
อืมปลาตองหน้า
อืม ยังยังไงบ่เกินสามนิ้ว
อืม
กูมือแบบสิบกว่าโลมีได้มาปีก่อนเนี่ยสิบสามโลสิบสี่โลหรอกโอ้ใหญ่เลย
อืม เออ อืม
อันหมูแหไปต้องว่าถึงแบบขาดมั้ย
โอ้แหคายเขาลงปลาตองกายมีแต่บัก จักเส้นเจ็ดเส้นติ
เออมันไม่ได้เดี๋ยวมันแห้งไปพอมาขึ้นนี่แห้งอีก
อืมเนื้อบ่หน่อยเลยนี่เบิ่ง
มันเคยน้อยเนาะ
นี่ครับ
น้อยจังเลย
เทียหมูเนื้อหนาๆมันออกมันนี่ก็ซ่อนขูดขูด อืมขูดขูดออก เหลือแต่หนังมันนี่ หนังก็เอาไปทอด แก้มเราบัดนี้มาเอ้ยหมดเท่านั้น
กินมาสิบ กิน กินมาสิบคนกันหมดเด้
อืม
บ่น้อยเด้ อยู่ว่าน้อยเด้
โอ้คักคักคักนี่ครับวิธีการ วิธีการขูดเอาเนื้อปลาตองกายออกลางคนเฮ็ดบ่เป็นครับ ลางคนบ่ฮู้สิเฮ็ดกินจั่งใด
แหย่แหย่เฮ็ดแล้วโยนให้หมากินหมาก็บ่กินแหย่
เออลางคนแหย่ว่าซั่นว่า
แหย่อีหลีเคยกิน
เออ
ไม่เราจะว่ากันว่าบอกใส่ทางทำกินกินไส้หกดินไส้ใส่ปากเนาะ
อืมถ้าเฮ็ดบ่เป็นมันเถาะ
ไม่เป็นไม่
มันเป็นนำหยัง
ไม่ต้องเก็บมันเก็บมันเจ้าสิลวกจังได๋ก็ได้โจ้เลย
โอ้ มันมันแหย่นำเกล็ดมัน
เก็บแหย่เก็บมัน
อืมนี่ความรู้ใหม่ความรู้ใหม่
เก็บมันนี่แหย่ สำคัญนะครับกินดินไส้
โอ
คือกัน้
ความรู้ใหม่ความรู้ใหม่ ที่มันแหย่นี่คือแหย่แหย่นำเกล็ดมัน
แหย่กันเก็บเก็บมัน
นี่ครับเอามีดเอามีดเขี่ยออกก่อน พอมันเหลือหน่อยแล้วก็เอาเอาซ้อนขูดบ่
ครับครับเอาส่วนคุณ
นี่ เขี่ยเอาหมูเนื้อหนาๆออกก่อนมีด
มันหนามันมันใหญ่ปกติมันใหญ่พอดี
เออ
อันนี้มันมันตัวน้อยดิ
อืมสองโลประมาณสองโล
เอ้ย แห่เนี่ยกันมันคนเอาเป็นแห่บ่ต้องบ่ถึงเลยขาดหมด
อืม
ดับแนวแห่มัน
มือนี้นี่ครับลูกน้ำมูล หากินปลาน้ำมูล บ่ได้หาครับอันนี้เสียใหญ่ฝากมาให้ พอดีไปเยี่ยมยามถามข่าวกันเสียใหญ่ก็เลยเอามาให้กิน นี่ครับซ่อนขูดซ่อนขูดเห็นไหม ซ่อนขูดออกนี่เลยครับนี่วิธีการ เพิ่นว่า ถ้าบ่ขูดเฮ็ดทั้งหนังมันแหย
เนี่ยครับเนี่ยกินได้ได้
อ่ามันต้องแยกเนื้อแยกแยกเนื้อแยกหนังออกจากกัน
กินกินไปจะพ้นดอก
เออ
เดี๋ยวเลย
มันแหยน้ำหนังน้ำหนังมัน
นะ
อืม
เนี่ยอยู่นี่มันไอ้เนี่ยมันจะเป็นแบบ
เป็นโล
มันจะเป็นสองร่วมตัวนี้นี่เดี๋ยวมันมันน้อยนี่มันท่านได้เครื่องเท่านั้นเนี่ย
เออ อืมบ่ทันเครื่องเดี๋ยวนั้น
มันท่านเครื่องนี่
อืมนี่เห็นบ่ ลาบปลาตองกายลาบปลาตองกายที่เขาว่ากันแซ่บๆนี่นี่เขาเถียเถีย เถียเอาเนื้อออกอืมปาดเอาเนื้อออกแล้วก็ซ่อนขูด
ก่อนสูตรอีกรอบนึงอีกเลย
อืม หนังมันก็ ตากแห้งบ่หมักกระเทียมพริกไทยทอดเลยติ
อืม
นี่ครับสูตรวิธีการ
ตากแห้งแดดเดียว ทอด
วิธีการเอาถ้าบ่เอาออกจั่งซี้มันแหย
เนี่ยเนี่ยกินได้หรอก
มันแหยกินบ่ได้ว่าซั่นว่า
เดี๋ยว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 ไม่ต้องเฮ็ดเสียเวลาไม่ต้องเฮ็ด
ต้องเอาหนังกับหนังกับเนื้อออกจากกัน มันแหยน้ำหนัง
เกล็ดมันนี่แข็งดี ซ้ำดินทรายเนาะ
อืม บัดใดแท้หนังมันแหย ความรู้ครับความรู้ นี่ครับตอนขูดเลย ที่เขาเฮ็ดว่าสมปลาตองกายสมปลาตองกายนี่บ่แม่นว่าเฮ็ดง่ายๆนะครับนี่ เออมันต้องเอา เนื้อเอานี่ออกจากหนัง จากกระดูก มื้อนี้หัวหน้า พาเลาะเฮาก็ไปเลาะมาได้ ได้ปลาตองกายมาเนาะก็เลยมา ขูดเนื้อขูดหนังมันออกสิลาบ
บ่ถึงถึงอะไรก็ จุงอายุนั่น
อืม
<laughs> จุงจุงจุงไว้เด้อ
ผู้ใดเบิ่งก็ฝากกดไลค์กดติดตามได้เด้อครับอืม ช่องน้องใหม่
ครับ
นี่ เอาคีมจับนี่มันสิดึงง่าย แม่นบ่
ใช่
แม่โถ่
มันต้องมีสองคนให้ดึงมันไปแห้งไปเลย
อ้วนๆมาดึงกับลุงหลีแล้วนี่เร็ว
เอาละดึงมัน โอ้ย
โอ้
เอามา
อ้วน
เอาละมา มาพี่เพื่อนอันนี้ก่อนนี้ก่อน
มึงมึงมึง
เอา
อันนี้
ดึง
อันนี้สิดึงเอา เจ้ากำเนี่ยเจ้าสองมือ
เอาครับ ครับครับครับ เดี๋ยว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 จะฟัง
อืม
เอาอึ้ง
นี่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 ตัด
เอาเลยเลย
นี่ดึงออกครับนี่
นั่นแหละประมาณนั้นเออนั่นแหละนั่นแหละไม่ต้องแล้ว
วิธีหนึ่งคีบดึงออกเลย ง่ายดี
โอ้นี่ห่อนนี่เนาะ ห่อนจะห่อน ยำยำมาแห้งยำขึ้นเลยอ้าวตัว
เทียเทียหนังมันเราวันนี้ก็ จับดึงคนละข้าง มีเอ็มร้อยตั้งข้างพร้อมโอ้แน่นอนแน่นอน
สุดยอด
เอ็มร้อยเปิดฝาจนไหม
มันไม่เคยฟ้า โอ้ มันเปียก เดี๋ยวอืม
หมื่น นี่ซ้อนขูด ขูดขูดม้วนเนื้อมันติดหนัง ขูดให้มันร้อนๆ นี่ตัว หลอนเลย มีดปาดก่อน ถ้ามันดึงว่าไป เออนั่น เอาคีมหนีบนั้นจับง่ายมันบ่มืน
อืมมันมันอะไรแล้วมันมัน
นี่นี่มันบ่มืนมันบ่มืนนี่ คีมหนีบ คีมหนีบครับมันจับง่าย
มันน้อยๆเด้อปลาตัวนี้พวกนี้เมียบ่น้อยเด้
อืม
อยู่ลาบทีเดียวหมดอ่ะโหกินหมดดอก กินบักสิบกว่าคนมันก็กินหมด
เออ
มัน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 ปลาตัวน้อยน้อยเด้
เชฟสั่งมาจากประเทศจีนครับ
จากเกาหลีปะ
จากประเทศจีนตัวเนาะ เชฟ พ่อใหญ่หลี สั่งมาจากประเทศจีน เนี่ยลาบปลาตองกาเฮ็ดดีๆฝีมือ เครื่องปรุงถึงๆนี่มาโธ่ ดึงหูออกว่าอย่าหยอกอย่าหยอกคนนี้เพิ่นว่า อืม
ของเมียบ่
มันแนวหากินง่ายปานใดเด้ปลาตองกาย
มีสมัยอยู่นี่สมัยตะกี้บ่เคยมีดอกมีแต่ปลาตองธรรมดาเฮา
อืม
ตัวสองสามนิ้วยักไง อันนี้บักสิบกว่าโลกันเนาะ
เออ อืม
ได้มาปีนั้นได้มาสิบสามโลกับสิบสองโล เออ เนี่ยครับเนี่ย ชุดตรงปุ๋ยเนาะ